เอาคดีอดีตนายกยิ่งลักษณ์ จากเดิมที่ศาลปกครองชี้ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
เพิกถอนคำสั่ง ศาลรัฐธรรมนูญให้นายกพ้นจากตำแหน่งพร้อมกับคณะรัฐมนตรีที่มีมติ ในวันนั้น และก็ศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกฟ้องนั้น
ค่ะ
ถ้าเราดูคำวินิจฉัยศาล นะครับเขาไม่ได้เอาประเด็น ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอันเป็นเหตุผูกพันทุกองค์กร
ค่ะ
ประเด็นทางอาญาเป็นคนละกรณี แต่ต้องไม่ลืมว่า อดีตนายกยิ่งลักษณ์นั้นยังมีคดีที่เด็ดขาดแล้วอยู่ 5 ปี
อืม ค่ะ
และคดีที่เหลือนั้น นะครับก็อยู่ในระหว่าง อยู่บ้าง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในการจัดลำดับ การกลับมายังประเทศไทยอย่างไรต้องกลับอยู่แล้ว
อืม
นะครับ อดีตนายกทักษิณก็นำร่อง นะครับและก็นำให้เห็นว่า จาก 12 ปีโทษขาดอายุความไป 2 ปี นับพร้อมไป 1 คดี นะครับก็เหลือ 8 จาก 8 ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ
ค่ะ อืม
1และไม่ต้องเข้าคุกแม้แต่เพียงวันเดียว จนกระทั่งถึงบัดนี้นั้น ก็เป็นรูปแบบเป็นแนวทางแต่ว่าการจัดอารมณ์ทางความรู้สึกของคนนั้น
อือฮึ
นะครับเขาก็ต้องบริหารทางความรู้สึก
อืม
เพราะนี่นะครับ ถ้า นายกทักษิณยังอยู่โรงพยาบาลนายกยิ่งลักษณ์มา
อ่า
และไปทำอย่างเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
อืม
สองเนี่ยนะครับ จะรอให้นายกทักษิณกลับบ้านก่อนไหม
อืม
ถ้ารอกลับบ้านก่อนแล้วนายกยิ่งลักษณ์จึงมา
อือฮึ
มิฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มาติดกับทั้งสองคนนะ
ใช
ดูเส่มือนหนึ่งว่าเบ็ดเสร็จไม่มีอะไรเบ็ดเสร็จ
อืม
ทุกอย่างที่มันเป็นความผิดปกติทั้งหลายเนี่ย นะครับ ไม่มีใครคิดในแต่ละเกม ซึ่งนะครับคนการเมืองเนี่ยเขาจะคิดกันเป็นตอนๆทั้งนั้น ไม่มีใครคิดเนี่ยนะครับว่าจะดีลกันเนี่ย จนกว่าชีวิตจะหาไม่ไม่ใช่ ก็เป็นประโยชน์เป็นตอนๆนะครับในแต่ละกรณี กรณีนี้จบไปก็ดีลใหม่
อ
นะครับเป็นตือนๆไม่ใช่หมายความว่าดีลแล้วดีลขาดนะครับ
ม อืม
เหมือนกับการผูกขาด นะครับในการดีล ซึ่ง นะครับในทางการเมืองจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามนั้น การกลับบ้านของนายกทักษิณก็ต้องชั่งน้ำหนักว่า จะเลือกใช้ช่องทางระเบียบซึ่งสามารถกลับบ้านได้ทุกวัน
ค่ะ
หรือว่าจะไปเลือกใช้ช่องทางการพักโทษ
อืม
ก็ต้องรอ 22 กุมภาพันธ์
ค่ะ
และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ ปีหน้า คดีต่างๆมากมาย
อืม
นะครับคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง เดือนมกราเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยอยู่3กรณีใหญ่ๆแต่ว่า
อ่าใช่ค่ะ
อย่างไรก็ตามนั้น เมนหลักของเรื่องเนี่ยก็คือการสิ้นสุดของวุฒิสภา
อืม อื
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเศรษฐาอยู่รอด เลยอายุของวุฒิสภาไป
อือฮึ
ไอ้นั่นเรามาคำนวณกระดานทางการเมืองใหม่
เพราะเห็นเมื่อวานนี้นายกเศรษฐาเองก็พูดทำนองว่าแกอยู่ครบ4
แต่
ปีแกว่างั้น
ปัญหาว่าแล้ว เขาจะให้แกอยู่ครบหรือเปล่า ความอยากทุกคนนะครับใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ต้องการอยู่ครบวาระทั้งสิ้น นะครับซึ่งบางคนก็ เป็นเนี่ยนะครับ11 เดือนก็มี2 เดือนครึ่งก็มีปี 2 เดือนครึ่งก็มี
อืม
นะครับ17
ค่ะ
วันก็ยังเคยมี
ค่ะ
ดังนั้นปรากฏการณ์ทางการเมืองนั้น เอาอะไรแน่ไม่ได้
อืม
ทุกคนขึ้นมาเนี่ยต้องการ4 ปีทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น คุณจะเดินไปถึง4 ปีได้หรือไม่
อืม
เพราะนี่คืออำนาจและผลประโยชน์ นี่คือปรากฏการณ์ที่ผิดธรรมชาติ การที่ฝืนธรรมชาติไว้นานๆแน่นอนที่สุดก็จะเป็นปัญหา
ค่ะ
เราเองก็มองเห็นว่า นะครับถ้าจะเห็นร่องรอยเนี่ย ก็ต้องลงมือกันก่อน นะครับเกิดการเปลี่ยนไม่มีใครพร้อมอยากจะเลือกตั้ง นะครับไม่อยากจะเจอกับก้าวไกลในขณะนี้
อืม อืม
นะครับ และก็ ถ้าคิดในมุมรัฐศาสตร์ไปยุบก้าวไกลก็ยิ่งไปสร้างให้พรรคใหม่เนี่ยโตข้ามเส้นครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ อืม
ข้ามเส้น250เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความเจริญเติบโตทางการเมืองในคิด ก็ต้องคิดมุมตรงกันข้ามผลลัพธ์ตรงกันข้าม ยุบเท่ากับโต
อ่า
นะครับซึ่งก็ต้องคิดกันทั้งนั้นกระดานทางการเมืองในกระดานหน้าเพียงแต่ว่าผลลัพธ์ของการดิว22 สิงหานั้น
ค่ะ
มันจะสิ้นสุด เมื่อไหร่
เออ
แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับเราต้องดูว่า ถ้าจะนะครับมีผลของการดิว เขาจะไม่รอให้สวหมดวาระ เขาต้องการใช้บริการสว นะครับที่จะควบคุมสถานการณ์ จำนวนเสียงอะไรต่างๆอำนาจการต่อรองอะไรต่างๆนั้น ภายในนะครับก็อยู่ในกงล้อเนี่ยนะครับพรรคร่วมเหมือนเดิมนี่แหละ เรื่องที่มันเริ่มที่มันสะสมอารมณ์คน กรณีชั้น 14 กล้องเสียทุกตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
และก็ไม่คิดที่พยายามที่จะซ่อม ทั้งที่เป็นเมนหลักในการที่จะดูแลรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
คือคนไทยเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ไม่มีใครกินแกลบกินรำ ที่จะหมูง่ายขนาดนั้นที่ใครพูดอะไรจะไปหลงเชื่อ
อืม
เพียงแต่ว่าจะยิ่งสร้างความน่าสงสัย ต่างๆมากขึ้น
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ภายใน3 เดือนของปีหน้าเนี่ย เราคงจะเห็นทิศทางการเมืองต่างๆมากมาย
อือฮึ
เพราะว่า อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ต้องเข้ามาในห้วงเวลา เพราะว่า หนึ่งก็คือว่าจะนายกชื่อเศรษฐาหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเข้ามาในนายกชื่อคนอื่น นะครับภายใต้โครงสร้างรัฐบาลเป็นแบบนี้คือทั้งหมดนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับ รวมกระทั่งว่าการเลือกช่องทางที่จะให้นายกทักษิณกลับบ้าน จะใช้ช่องทางไหนอย่างไร
อืม
คนไทยจะเห็นภาพนายกทักษิณอยู่ในคุกสักวันไหม
อืม
นะครับและขณะเดียวกันนั้นเนี่ย การสลับ คุณสมศักดิ์มาเป็นคุณพีรพันธ์เนี่ย เพราะสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ย ต้องไม่ลืมว่าคุณสมศักดิ์ เป็นเพื่อไทยนะ
อ่าค่ะ
รัฐมนตรียุติธรรมอาจจะเป็นพรรคประชาชาติแต่ทุกคนเห็นเส้นทางกันหมด
อือฮึ
นะครับถึงความเป็นมา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นการเอาคุณพีรพันธ์มาสลับเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็เพื่อที่จะได้อธิบายความกันได้
อื
นะครับในเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นต้องรู้ว่านายกทักษิณก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะ
ม ค่ะ
นายกยิ่งลักษณ์ก็กำลังจะเข้ามานะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้คนของพรรคเพื่อไทยมาอธิบายเนี่ยนะครับต้นทุนที่คนเชื่อถือยากอยู่แล้วกับสถานการณ์
อืม
การได้คุณพีรพันธ์เนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งคุมข้ามพรรค
อ๋อ
คือหมายความว่า ไปคุมในรัฐมนตรีของพรรคประชาชาตินะ
อืม
เห็นไหมซึ่งปกติก็จะอยู่ใน นะครับในพรรคหลักนะครับก็คือพรรคเพื่อไทย
อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับไปคุม คือคุณสมศักดิ์และคุณพีรพันธ์ต่างก็เคยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมกันทั้งคู่
อืม
นะครับคุณสมศักดิ์นี่ก็เพิ่งพ้นมา คุณพีรพันธ์ก็นานมาแล้ว
ค่ะ อ่า
ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องรองรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อือฮึ
ดังนั้นคนที่มีภาพลักษณ์นะครับไม่มีความเสียหายนะครับในเรื่องประวัติใดๆทั้งปวง
อืม
นะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำหน้าที่ในการควบคุมกระทรวงยุติธรรม ยกเว้น DSI ซึ่งหมายถึงราชทัณฑ์กรมควบคุมประพฤตินะครับก็อยู่ในนั้นที่ควบคุมด้วย
อ๋อ
นะครับ คือถ้าเรามองทางการเมืองเนี่ยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยถ้าแบบคุณรสนาอาจจะมองว่าไปเพิ่มงานให้เขาไอ้ทำงานนี้ไม่ได้ความจริง
เออ ให้เขาหลุดโฟกัสอะไรอย่างนี้
คือนี่คือการบริหาร
ค่ะ
การบริหารนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า จะต้องลงไปทำเองทุกเรื่อง นะครับเพราะว่าเจ้ากระทรวงเขาก็มีอยู่แล้ว
อือฮึ
ตัวเองก็เป็นกำกับติดตามดูแล นะครับในการปฏิบัตินั้นเป็นเรื่องของเจ้ากระทรวง
อืม
นะครับไม่ใช่หมายความว่า จะต้องเข้าไปจัดการทุกเรื่อง นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงยุติธรรมยกเว้น DSI นั่น นะครับรองนายก พีรพันธ์ก็เป็นคนกำกับ
อื
และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า แรงเสียดทานทางการเมืองเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในมือตัวเองเนี่ย ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าความไม่น่าเชื่อถือเนี่ย
อือฮึ
ก็วิวัฒนาการตามลำดับ
อืม
กล้องเสีย หรือแม้กระทั่งการถ่ายรูปทุก2 ชั่วโมง นะครับที่ต้องรายงาน ปัญหาว่าจะส่งให้กรรมาธิการของวุฒิสภา หรือสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่
ค่ะ
นะครับที่ออกมาแถลงยืนยันกันนั้น คือทั้งหมดนั้นนะครับ ก็เป็นการรองรับสถานการณ์